ผมจบการศึกษาแพทยศาสตร์ อายุรศาสตร์ อายุรศาสตร์โรคหัวใจ และหัตถการปฏิบัติรักษาโรคหัวใจ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ หลังจากนั้นผมได้ไปศึกษาต่อ Fellowship in Interventional Cardiology ที่ Emory University Hospital Atlanta Georgia ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงในการทำบอลลูนขยายเส้นเลือดหัวใจ รวมทั้งการเปลี่ยนลิ้นหัวใจผ่านสายสวนโดยไม่ต้องผ่าตัดครับ Specialty ของผมนะครับก็คือการทำบอลลูนใส่ขดลวดขยายเส้นเลือดหัวใจ โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบที่ยากและซับซ้อน หรือ Modern พี ซี ไอ นะครับ Modern พี ซี ไอ นะครับก็คือการทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจ ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยและเทคนิคพิเศษนะครับ ตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ทั้งหมดของเราจะเข้าทางเส้นเลือดที่ข้อมือนะครับทำให้ผู้ป่วยสามารถลุกนั่งลุกเดินได้ภายหลังจากทำหัตถการทันทีนะครับ นอกเหนือไปจากนี้เรายังมีการวัด การตีบของเส้นเลือดหัวใจนะครับเพื่อให้รักษาหลอดเลือดหัวใจในตำแหน่งที่ถูกต้องแม่นยำลดการรักษาโดยที่ไม่จำเป็นรักษาได้ตรงจุดนะครับเรามีการใช้อัลตราซาวด์และอินฟราเรดขนาดเล็กๆนะครับเพื่อไปวัดขนาดของหลอดเลือดดูลักษณะการตีบของหลอดเลือดนะครับเพื่อเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมรวมทั้งขนาดของขดลวดขนาดของ stent ที่เหมาะสมกับขนาดของเส้นเลือดผู้ป่วยนะครับทั้งนี้เพื่อผลการรักษาที่ดีและปลอดภัยต่อผู้ป่วยครับ ในอดีตนะครับผู้ป่วยลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบนะครับจำเป็นต้องรับการผ่าตัดเปิดอกเอาลิ้นหัวใจเดิมออกและเอาลิ้นหัวใจใหม่ผ่าตัดใส่เข้าไปนะครับปัจจุบันนะครับเราสามารถพับลิ้นหัวใจเป็นเส้นเล็กๆนะครับใส่เข้าไปทางหลอดเลือดที่ขาแล้วไปขยายในตำแหน่งลิ้นหัวใจเดิมนะครับเป็นการเปลี่ยนลิ้นหัวใจผ่านสายสวนโดยไม่ต้องผ่าตัดครับ ผมมาร่วมงานกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เพราะว่าในการรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบและลิ้นหัวใจตีบจำเป็นต้องมีห้องปฏิบัติการสวนหัวใจที่ทันสมัยและอุปกรณ์ที่ครบครันนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับผมยังประทับใจในการรักษาผู้ป่วยโดยทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ซึ่งทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันในการดูแลผู้ป่วยเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดต่อผู้ป่วยครับ แนวคิดในการรักษาผู้ป่วยของผมนะครับก็คือการเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางคำนึงถึงประโยชน์ของผู้ป่วยเป็นหลักนะครับนอกจากนี้ยังเสนอการรักษาผู้ป่วยที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดทันสมัยที่สุดและได้มาตรฐานในระดับสากลครับ